สวัสดีค่ะ สุพัตราพาสวย วันนี้จะพามารีวิว ชั้นล้างจาน คว่ำจานเหนือซิงค์นะคะ ก็คือเหนือก๊อกน้ำตรงซิงค์ล้างจานนั่นเองค่ะ เพราะว่าพัดย้ายเข้ามาอยู่ในคอนโดใหม่ คอนโด ไอ ดี โอ สุขุมวิท เก้าสิบสาม บางจากติด บี ที เอส บางจากเลยนะคะ ยังทำกับข้าวไม่ได้ ยังล้างจานไม่สะดวก เพราะว่าไม่มีที่วางจาน คว่ำจานหลังล้างนั่นเอง พัดก็ได้ค้นหาไปเจอใน Shopee เนี่ยค่ะ ในราคาที่ไม่ถึง สามร้อย บาทเลยค่ะ สองร้อย กว่าบาทเท่านั้นนะคะ ก็จะเป็นอุปกรณ์ที่มาประกอบเองค่ะ ที่บ้านประกอบง่ายๆนะคะ ไม่ยุ่งยากอะไรเลย เขาก็มีตัวน็อตขันให้เรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็แค่มาขันให้มันแน่น แล้วก็นำไปวางไว้ค่อมกับก๊อกน้ำล้างจานในซิงค์ล้างจานค่ะ อันนี้ช่วยให้เราประหยัดพื้นที่ได้เยอะมากเลย แล้วก็ใช้ประโยชน์ได้มากด้วยค่ะ ในราคาที่ไม่ถึง สามร้อย บาท ถ้าท่านใดที่มีพื้นที่จำกัดนะคะ ไม่มีที่วางจานวางช้อนหลังล้างก็ลองดูนะคะ ลองเสิร์ชหาดูได้ค่ะ ใน Shopee มีขายนะคะ ราคาก็มีตั้งแต่หลักร้อยถึงหลักพัน ก็มีให้เลือกค่ะ แต่พัดก็เลือกแบบถูกไปก่อนนะคะ คือทดลองใช้ก่อนว่ามันจะใช้งานได้ไหม แต่ก่อนที่พัดจะสั่งซื้อพัดก็ได้วัดขนาดของพื้นที่ก่อนนะคะ คือหาตลับเมตรมา เพื่อมาวัดขนาดก่อนว่าซิงค์ของเราอยู่ขนาดเนี้ย เราต้องใช้ ที่คว่ำจานขนาดไหนถึงจะพอเหมาะพอดีกับขนาดซิงค์ที่เรามีอยู่แล้วค่ะ ชั้นวางถ้วยจานหลังล้างแบบนี้เหมาะสำหรับคอนโด สำหรับบ้านหรือว่าทาวน์เฮาส์ทุกที่ค่ะ ที่คุณมีพื้นที่จำกัดนะคะ แล้วก็อยากให้มันดูดีใช้งานได้สะดวกไม้สะดวกมือก็ลองดูนะคะ สำหรับพัดนี้ถูกใจใช่เลยค่ะ คุ้มค่าคุ้มราคามากๆเลย ถ้าท่านใดที่สนใจกำลังมองหาที่คว่ำจานประหยัดพื้นที่ใช้สอยไม่ว่าจะเป็นบ้านหรือคอนโดนะคะ ก็ลองกดดูใต้คลิปนี้ได้ค่ะ ที่ลิงก์นี้เลยนะคะ ลองเข้าไปดูได้ค่ะ มีให้เลือกหลายสี หลายขนาด หลายไซส์ หลายราคาค่ะ ตามแล้วแต่ผู้ที่ประสงค์ว่าจะอยากได้ไซส์ไหน สีไหน กี่ชั้น สองชั้น สามชั้น ก็มีให้เลือกเช่นกันนะคะ ช่างพัดอาจจะยังสารวนกับการจัดห้องแต่งห้องแต่งคอนโดใหม่อยู่นะคะ แต่ก็เปิดรับลูกค้าทุกวันค่ะ มีลูกค้ามาสักคิ้ว สักปากชมพู เติมสี แล้วก็ลบคิ้ว คิ้วพังล้างคิ้วปลิงทุกวันค่ะ ถ้าสนใจสักคิ้วสวย สักปากชมพู ลบแก้ไข ปรับทรงเติมสี สามารถสอบถามช่างพัดเพิ่มเติมได้นะคะ หรือคิ้วมีปัญหาก็สามารถโทรมาปรึกษาได้ค่ะ ปรึกษาฟรีค่ะ คุณจะทำไม่ทำกับช่างพัดไม่เป็นไรนะคะ ขอให้แบบว่าหาที่ปรึกษาให้สบายใจ ให้มีความเข้าใจเพิ่มเติมกับเรื่องคิ้วก็ยินดีช่วยได้ช่วยค่ะ เพราะเข้าใจความรู้สึกของลูกค้าที่คิ้วพังแล้วอยากแก้ไขค่ะ ถ้าชื่นชอบวิดีโอนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งกริ๊งๆให้ช่างแพทด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะที่รับชม สวัสดีค่ะ